ภาพนี้ด้อมส้มใจฟูคนสนิทแอฟเปิดภาพอบอุ่นทีมแอฟพี่พิมพ์ปีใหม่น่ารักไม่ไหว และคงต้องบอกว่าค่ะด้อมส้มค่ะเป็นอีกแฟนด้อมที่เขาก็เชียร์แรงอยู่นะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ เพราะล่าสุดค่ะสถานะโสดชัดเจนถึงแม้ว่าจะมีลูกแล้วทั้งคู่ ซึ่งลูกสาวของทั้งคู่ก็สนิทสนมกันน่ารักค่ะ กับโมเมนต์ที่น่ารักภาพอบอุ่นของคู่นี้ เมื่อทางคุณทิมพิธาค่ะ ลิ้มเจริญรัตน์และคุณแอฟทักษอรค่ะ ล่าสุดแฟนๆมีบอกเป็นภาพฮิวใจ ขอพายเรือต่อ กับโมเมนต์วันนี้ค่ะ 19 ตุลาคม 2566 คุณเปิ้ลคนสนิทของคุณแอฟทักษอร เผยภาพอบอุ่น ซึ่งเป็นภาพภายในงานศพคุณตา หรือคุณพ่อของคุณแอฟทักษอรนั่นเองค่ะ ขณะที่ทิมพิธาและน้องพี่พิมพ์ค่ะ มาร่วมงานดังกล่าวค่ะ ซึ่งคุณเปิ้ลลงแคปชั่นบอกว่า เปิ้ลปี แต่ในขณะที่เลื่อนดูรูปแล้วก็มีภาพอบอุ่นทิมพิธาและลูกสาว มาร่วมเฟรมด้วยค่ะทำเอาแฟนๆคอมเมนต์รัวๆเลยทีเดียวละค่ะ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ใจฟูเลยค่ะ โอ้ยดีต่อใจค่ะ คุณเปิ้ล ฝากคุณเปิ้ลดูแลคุณแอฟของ FC ด้วยนะคะ รักๆคุณแอฟ น้องปีคุณเปิ้ลนะคะ บางก็บอกว่าคุณเปิ้ลมาแบบนี้เรายิ้มเลยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ดีต่อใจค่ะ น่ารักค่ะ บางก็บอกว่างุ้ยสู้ค่ะ มีคนเก่งลงอีกค่ะ จะเลื่อนดูอีก ออกพายต่ออ่ะเนอะพี่เปิ้ลน่ารักที่สุดค่ะฮีใจเราช่วงเวลานี้ และต่างส่งกำลังใจรัวๆค่ะ และก็ชื่นชมว่าน้องปีใหม่น่ารัก คุณแอฟสอนมาดีนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะ ชื่นชมรัวๆกับโมเมนต์ดังกล่าว ระหว่างค่ะ เปิ้ลปีพี่พิมพ์ทีมแอฟกันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ กับเมื่อทางคุณเปิ้ลค่ะเผยภาพอบอุ่น ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเองค่ะ คุณเปิ้ลในที่นี้ก็คือคนสนิทของคุณแอฟทักษอรนั่นเองค่ะ